สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานมีวิธีเก็บฟักที่หั่นแล้ว ให้เก็บได้นาน ไม่เน่า ไม่ช้ำ ไม่ขึ้นรา ด้วยวิธีง่ายๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ประมาณ สาม เดือนก่อนเจ๊ปานได้ฟักลูกใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ น่าจะประมาณ ห้า กิโลได้ เจ๊ปานก็เก็บไว้ทั้งลูกแบบนี้ มันจะไม่เน่าไม่เสียเลยค่ะ เก็บได้เป็นปีเลย ลูกใหญ่มากๆ แต่เมื่อเวลาที่เราจะแบ่งหั่นแล้วเนี่ย ฟักเนี่ยก็จะเสียง่ายค่ะ เขาก็จะเน่า แล้วก็ไม่สามารถทานได้ เจ๊ปานจึงมีวิธีเก็บเพื่อที่จะให้ฟักเก็บได้นานๆ เมื่อเจ๊ปานได้ฟักมาแบบนี้แล้ว ก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆ เพื่อความสะดวกในการทานนะคะ แล้วก็เราจะได้เก็บได้ง่ายๆด้วยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เนื้อฟักยังน่าทานอยู่เลยค่ะ แม้เจ๊ปานจะเก็บไว้ทั้งลูกแบบนี้ เกือบประมาณ สามสี่ เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้เจ๊ปานก็หั่นหนึ่งลูกเนี่ยได้ประมาณหลายชิ้นเลยนะคะ เราก็จะทำวิธีต่อไปเลยค่ะ หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ เจ๊ปานจะมีวิธีที่จะให้มันเก็บไว้ได้นานๆ ด้วยการเตรียมสองสิ่งนี้ค่ะ เจ๊ปานจะใช้เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำตาลและเกลือมาผสมให้เข้าเนื้อกันค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เจ๊ปานไม่ได้ใช้แบบขัดสี เพื่อนๆจะใช้แบบสีขาวก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนำฟักลงไปจุ่มให้น้ำตาลเกลือ เคลือบให้เนื้อฟักเนี่ยโดนน้ำตาลเกลือให้ทั่วเลยนะคะ ส่วนไหนยังไม่โดนน้ำตาลเกลือก็ใช้ช้อนตักโรยให้ทั่วเลยค่ะ วิธีง่ายๆแบบนี้ทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ฟักสองฝั่งเราจะโรยด้วยน้ำตาลเกลือแบบนี้ค่ะ น้ำตาลและเกลือจะเป็นตัวช่วยถนอมอาหารทำให้ฟักเก็บได้นานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้พลาสติกแบบนี้ค่ะ เป็นฟิล์มใสๆแบบนี้นะคะ นำฟิล์มพลาสติกมาซีลเพื่อที่จะให้ตัวฟักเนี่ยไม่โดนลมนะคะ ไม่โดนอากาศ ช่วยให้ฟักสดใหม่ไม่เน่าเสียง่ายๆด้วยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้กับผักเนื้อแข็งแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ง่ายและสะดวกมากเลยค่ะเพื่อนๆ นำฟักแฟงมาโรยด้วยน้ำตาลและเกลือ แล้วนำมาซีลฟิล์มพลาสติกเพื่อไม่ให้โดนลมโดนอากาศ วิธีนี้จะเป็นตัวช่วยถนอมอาหารให้เก็บได้นานๆมากขึ้นเลยค่ะ เก็บเป็นชิ้นๆแบบนี้ทานได้สะดวกเลยค่ะ เนื้อในของฟักจะไม่เน่า ไม่ช้ำ แล้วก็ไม่ขึ้นราด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ ขั้นตอนแสนง่าย วิธีบ้านๆที่จะถนอมอาหารด้วยวัตถุดิบในครัวค่ะ ส่วนฟักที่พร้อมจะเอามาทำอาหารแล้วเนี่ย สามารถเก็บใส่ถุงพลาสติกได้ สองสาม วันเลยค่ะ นำฟักที่ต้องการเก็บนำไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ทีนี้ได้ฟักลูกใหญ่ๆมา ทานไม่ทัน ลองเก็บวิธีนี้ดูนะคะ นี่คือผลงานหน้าตาของฟักที่เก็บด้วยวิธีโรยน้ำตาลเกลือ แล้วก็เคลือบพลาสติกค่ะ ยังสดใหม่น่าทานอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ ฟักยังดูใหม่ไม่เน่าไม่ขึ้นราแล้วก็ไม่เสียด้วยค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ